สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการอัปเดตรถไฟความเร็วสูงนะครับ ซึ่งจะมาอัปเดตนะครับ สัญญาที่ สามขีดสี่ part ที่สองนะครับ ก็คือ สามขีดสี่ เนี่ยครับ ก็คือ part ที่สองเนี่ยจะเริ่มต้นจากตัว สถานี กลางๆนะครับของระหว่างกุดจิกนะครับกับสูงเนินนะครับ ไปจนถึงนู่นเลยครับ โคกกวดเกือบจะถึงภูเขาลาดนะครับ ก็อยู่ตรงกลางๆซึ่งกันและกันเหมือน เหมือนกันครับผม นี่นะครับ แต่ว่า ตัวสัญญาที่ สามขีดสี่ part ที่สองเนี่ยจะโดนคั่นโดย สองขีดหนึ่ง ก่อนนะครับ เพราะว่า สองขีดหนึ่ง นี่ก็เป็นช่วงจาก สีคิ้วนะครับ ยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ ถึงกุดจิกเลยครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยว ดูบรรยากาศนะครับของ เอ่อการก่อสร้างที่มันเสร็จไปแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับทุกท่าน แล้วค่อยไปดู การก่อสร้างที่ สามขีดสี่ นะครับ part ที่สองต่อนะครับ ซึ่งจะ เริ่มต้นหลังจากที่เลยสถานีสูงเนินไปแล้วนะครับ ประมาณกลางๆนะครับ ของตัวเส้นทางนะครับผมช่วงนี้ก็ เนี่ยครับดูศูนย์ซ่อมบำรุงโคกสะอาดไปก่อนนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ในอนาคตนะครับ ผมว่าคนที่ขี่รถไฟทางไกลนะครับของรถไฟความเร็วสูงนะครับ คงน่าจะได้โบกมือใส่กันนะครับ เพราะว่ามันจะน่าจะวิ่งสวนกันให้เห็นเลยนะครับ โอ้ผมว่าน่าจะเป็นภาพที่เท่พอสมควรนะครับ เนี่ยครับเพราะว่ายิ่งช่วงบริเวณนี้พอดีเลยนะครับ วิ่งผ่านกันนี่ผมว่าเท่เลยนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่ารอบรถไฟความเร็วสูงกับรอบรถไฟทางไกลนะครับ จะมีรอบไหนที่อาจจะต้องมาสวนกันที่ตรงบริเวณนี้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูในอนาคตข้างหน้าครับผม อันนี้นะครับเป็นทางยกระดับนะครับก็จะยกระดับเข้าสู่ที่สถานีสูงเนินนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับสถานีสูงเนินก็จะเป็นสถานีที่ ผ่ากลาง ตัวอำเภอนะครับ ก็คือจะมีอำเภออยู่ทั้งหมดสองฝั่งด้วยกันนะครับ ก็เลย ทีนี้ทางรถไฟมันเป็น ทางที่ผ่ากลางพอดีนะครับเลยทำให้การออกแบบรถไฟความเร็วสูงก็ต้องออกแบบเป็นทางยกระดับนะครับเพื่อข้ามผ่านนะครับเพื่อจะได้ไม่ได้เป็นปัญหากับการสัญจรของพี่น้องประชาชนนะครับ เนี่ยครับตอนนี้เราก็เดินทางเข้าสู่ที่สถานีสูงเนินแล้วนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับเป็นสะพานยกสูงเลยนะครับก็ ประชาชนก็ไม่น่ามีปัญหาครับผมเพราะว่าสัญจรใต้สะพานได้เลยนะครับรถไฟก็ วิ่งผ่านข้างบนได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับ พอทางรถไฟความเร็วสูงนะครับลดระดับเป็นทางระดับดินนะครับหลังจากนี้ก็จะไปเชื่อมต่อกับ ตัวสัญญาที่ สามขีดสี่ part ที่สองแล้วนะครับซึ่งจะเป็นช่วงจาก กุดจิกนะครับยาวไปจนถึงนู่นแหละครับโคกกวดนะครับเลยสถานีโคกกวดไปสักนิดนึงนะครับ ก็เกือบจะถึงภูเขาลาดเลยนะครับผมแต่ยังไม่ถึงนะครับอยู่กลางๆพอดีนะครับ นี่ครับตอนนี้ทางรถไฟความเร็วสูงก็ ลดระดับลงแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาที่เสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้เป็น สองขีดหนึ่ง นะครับดำเนินการโดยบริษัท Civil Engineering นะครับ นี่ครับสัญญาที่ สองขีดหนึ่ง ก็สิ้นสุดบริเวณนี้นะครับหลังจากนี้ก็เชื่อมต่อด้วย สัญญาที่ สามขีดสี่ แล้วนะครับ part ที่สองนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ เริ่มมีการเอาตัวอุปกรณ์ต่างๆมาวางแล้วนะครับแล้วก็ผมจะสังเกตเห็นว่าบริเวณข้างหน้านะครับเริ่มมี นำเอาหินคุกนะครับมาเทแล้วนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตอนนี้เริ่มเทหินคุกแล้วครับกำลังจะดำเนินการชั้นที่สามนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ตอนนี้เริ่มมีความคืบหน้าแล้วครับสำหรับสัญญาที่ สามขีดสี่ part ที่สองนะครับแต่ก่อนก็คือเขาทำแค่คัน กั้นดินหรือว่าไหลทางไว้เฉยๆนะครับยังไม่ได้ มีการ เทดินเพิ่มนะครับตอนนี้ก็เริ่มเทเพิ่มแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับ ตรงบริเวณนี้ก็เริ่มนำหินชั้นที่สามมาเหมือนกันครับผมเนี่ยครับ เห็นไหมครับตอนนี้เริ่มเอาหินมาเทหลายกองแล้วนะครับ เดี๋ยวในอนาคตนะครับพอเทหินเสร็จก็จะทำการบดอัดนะครับ ช่วงบริเวณนี้นะครับเขาทำ คันกั้นดินถลายก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาดินมาเท ใส่นะครับ เนี่ยครับจะสังเกตเห็นว่า มีการนำชั้นดินนะครับแล้วก็ชั้นหินชั้นที่สามนะครับ มาวางเยอะแล้วครับเนี่ยครับ ในอนาคตนะครับหลังจากนี้ก็จะเกลี่ยนะครับ ให้มันเต็มหน้าทางนะครับแล้วก็ นำรถ บดนะครับมาบดอัดนะครับให้แน่นนะครับ ตรงบริเวณใกล้จะถึงตัว สถานีกุดจิกนะครับตรงบริเวณนี้ก็เป็นดินชั้นที่สองอยู่นะครับตอนนี้ ก็ยังไม่ได้มีการเพิ่มชั้นดินชั้นที่สามนะครับ แล้วก็มีการทำคันกั้นดินถลายนะครับแล้วก็ร่องน้ำนะครับสำหรับบริเวณนี้นะครับ ส่วนบริเวณข้างหน้านะครับตรงนี้ยังไม่ได้มีการทำร่องน้ำนะครับ มีแค่การนำดิน มาปรับนะครับให้ ตัวคันทางมีระดับสูงขึ้นนะครับเนี่ยครับ ตรงข้างหน้าก็จะเป็นสถานีกุดจิกแล้วนะครับ ตรงบริเวณที่เขาขุดเป็นร่องนะครับตรงนี้นะครับของตัวสถานีกุดจิกนะครับที่เป็นร่องลึกๆตรงนี้นะครับ ผมไปสอบถามกับผู้รับเหมาให้แล้วนะครับเขาบอกว่าเป็นการ ก่อสร้างนะครับอุโมงค์ทางเดินลอดใต้ทางรถไฟนะครับหรือว่า underpass walkway นะครับอันนี้ ที่เขาทำจะทำเป็นร่องๆนะครับ เนี่ยครับที่ อยู่ข้างหน้าตรงนี้ครับตอนแรกผมก็นึกว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรนะครับ ก็ไปสอบถามผู้รับเหมาให้แล้วนะครับ ตรงบริเวณที่ออกจากสถานีกุดจิกนะครับที่ตรงบริเวณข้างหน้านะครับ ผมสังเกตดูจากไหลทางนะครับผมเข้าใจว่า หรือว่าเขาจะปรับ พื้นดินนะครับแค่ระดับนี้เลยนะครับเพราะว่า หรือว่าในอนาคตก็คือเขาจะเอาชั้นหินมาวางเลยอย่างเงี้ยครับก็คือชั้นดินเดิมก็คือสูงประมาณนี้เลยแล้วก็ ที่เหลือก็แค่นำชั้นที่ สองที่สามที่สี่ที่ห้ามาใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า ดูจากไหลทางแล้วมันเนี่ยครับมันไล่ระดับมาอย่างเงี้ยครับ คิดว่าไม่น่ามีการปรับเพิ่มแล้วนะครับในอนาคตก็คือถ้าเขาดำเนินการมาถึงตรงนี้ก็น่าจะแค่นำชั้นหินชั้นดินนะครับสอง สาม สี่ ห้านะครับมาใส่เลยนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นทางแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าของช่วงที่ออกจาก สถานีกุดจิกนะครับ เนี่ยครับตรงบริเวณนี้คันดินก็ไม่สูงเหมือนกันนะครับดูจากการสร้างไหลทางไว้นะครับนี่เห็นไหมครับ แล้วก็ในอนาคตเขาก็น่าจะ ทำการเกลี่ยไล่ระดับดินนะครับให้ได้ระดับแล้วหลังจากนั้นก็น่าจะเอา ชั้นหินมาใส่นะครับผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า จะสังเกตว่าเห็นว่านะครับ ไม่ได้ทำให้ คันดินสูงขึ้นเลยนะครับแสดงว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่อยู่ในระดับที่สูง กว่าเพื่อนนะครับก็เลยไม่ได้มีการ ปรับระดับพื้นดินให้สูงขึ้นเหมือนจุดพวกนี้นะครับเนี่ยครับ ก็มาถึงความคืบหน้าบริเวณช่วงนี้นะครับช่วงบริเวณนี้ก็ตอนนี้การกั้นดินยังไม่ทำครับตรงบริเวณนี้ทำแค่ร่องน้ำอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นทางยาวอย่างนี้นะครับไปถึงนู่นเลยครับตรงลอดสะพานทางเลี่ยงเมืองนะครับ ช่วงก่อนจะถึงโคกกวดเลยนะครับทุกท่าน ถึงจะเป็น ทางยกระดับยกขึ้นนะครับตอนนี้ก็ ความคืบหน้าช่วงบริเวณนี้ก็เพิ่งทำแค่คันดินนะครับบางส่วนก็ ยังใส่ดินไม่เต็มเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับยังต้องเพิ่มดินอีกเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ก็ถ้าทาง ระดับดินนะครับผมว่าน่าจะใช้เวลาทำไม่นานนะครับถ้าเทียบกับ ตัวทางยกระดับนะครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าเขาน่าจะเร่งทางยกระดับให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ แล้วถึงจะมารวม ทำทางนี้แบบเต็มที่นะครับมันก็เลยทำให้ได้ความคืบหน้าประมาณนี้อยู่ครับ นี่ครับช่วงบริเวณนี้ก็มีแค่ร่องน้ำแล้วก็ คันดินเฉยๆนะครับ ก็มีการนำเอา หินคุกนะครับชั้นที่สามนะครับมาเทไว้อยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ไม่ไม่ได้มีการเกลี่ยใส่นะครับมีแค่การมาเตรียมไว้เฉยนะครับเนี่ยครับ อันนี้เป็นสะพานเลี่ยงเมืองนะครับเนี่ยครับตรงทางรถไฟความเร็วสูงก็จะลอดใต้แบบนี้เลยครับ เนี่ยครับหลังจากนี้ก็ถึงจะเปลี่ยนเป็นทางยกระดับนะครับ ตรงบริเวณพวกนี้ก็มีเฉพาะร่องน้ำเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้มีการเพิ่มชั้นหินชั้นที่สามนะครับมีแค่ ชั้นดินเดิมนะครับแล้วก็มี ดินลูกรังบางส่วนนะครับมาใส่ตรงบริเวณนี้เท่านั้นนะครับ ตรงบริเวณก่อนถึงทางยกระดับนะครับเพื่อเข้าสู่สถานีโคกกวดนะครับตอนนี้ก็ ยังไม่ได้มีการทำร่องน้ำเลยครับบริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับยังมีแค่คันดินนะครับสำหรับช่วงนี้เนาะ ก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้นะครับหลังจากนี้ก็จะยกระดับขึ้นนะครับนี่ครับ เป็นทางยกระดับแล้วครับเข้าสู่ที่สถานีโคกกวดนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับก็ ตรงบริเวณความคืบหน้าบริเวณนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการหล่อเสาแล้วนะครับ ไอ้พวก footing หรือว่าอะไรพวกนี้ก็เสร็จเกือบหมด เนี่ยครับส่วนมากก็จะเหลือ ประมาณข้อสุดท้ายซะส่วนใหญ่นะครับที่เหลืออยู่เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยหล่อขึ้นค่อนข้างเยอะเดียวแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสามเดือนนะครับสาม สามเดือน น่าจะเสร็จนะครับผมว่าเนี่ยครับอันนี้ก็เนี่ยครับเห็นไหมครับขึ้นข้อที่สองแต่ว่า ก็กำลังนำบล็อกมาใส่นะครับประมาณ สามสี่ เดือนนะครับโดยประมาณนะผมว่าน่าจะ เสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับบริเวณช่วงนี้เขาน่าจะทยอยทำให้เสร็จนะครับ อ่าบริเวณข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นตัว ทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ที่เป็นหล่อสแปนบนเสานะครับเพื่อข้ามถนนนะครับโคกกวดนะครับข้ามทะเลสอนะครับ เนี่ยครับตรงบริเวณนี้เสาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รันเชอร์ก็กำลัง เตรียม วิ่งมาต่อกับ ตัวแต่ละเสาแต่ละเสาไปเรื่อยๆนะครับ ตรงบริเวณข้างหน้าของเราหลังจากนี้ก็จะเป็นสถานีโคกกวดนะครับทุกท่าน ตรงบริเวณนี้ก็ หล่อสแปนเสร็จแล้วนะครับยาวไปตรงนู่นเลยครับตรงสิ้นสุดสัญญานะครับ ก็สแปนก็หล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนหลังจากออกจากสถานี โคกวดไปแล้วนะครับหลังจากนี้ก็คือเป็นขั้นตอนใส่ barrier นะครับข้างบนนะครับเพราะว่า ช่วงบริเวณจากจุดนี้นะครับไปจนถึงจุดสิ้นสุดสัญญานะครับ ทางโครงการก็ทำการ วาง span เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับห่างจากนี้ไปประมาณเกือบๆอีก สองกิโลนะครับโดยประมาณเนาะ เนี่ยครับ ก็ขึ้นสแปนกัน เรียบร้อยครับผม เหลือแค่การใส่ barrier นะครับ แล้วก็รั้วสีขาวข้างบนเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็น อันสิ้นสุดนะครับ ของ ช่วงนี้นะครับ ทุกท่านเนี่ยครับ ก็จะเห็นความคืบหน้านะครับ เพราะว่าเขาเริ่มวาง span มาตั้งแต่นู่นมาตั้งนานแล้วนะครับ ตรงจุดเริ่มต้นสัญญานะครับ ที่จะถึง หลังจากนี้นะครับทุกท่าน เนี่ยครับจุดสิ้นสุดสัญญาของ สามขีดสี่ นะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของสัญญาที่ สามขีดห้า แล้วนะครับทุกท่าน ตอนนี้ของสัญญาที่ สามขีดห้า ก็อยู่ในขั้นตอนการของบประมาณเพิ่มนะครับ ตรงบริเวณช่วงนี้นะครับ ทางชาวบ้านนะครับ ขอร้องให้เปลี่ยนแบบเป็นยกระดับนะครับ ซึ่งตอนนี้แบบก็เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ขั้นตอนการขออนุมัติงบเพิ่มนะครับ เพราะว่าการสร้างเป็นทาง ยกระดับนะครับ มันจะต้องใช้งบเพิ่มมากกว่าทางระดับดินนะครับ แต่ก่อนก็คือเขาวางแผนไว้เป็นทางระดับดินนะครับ ทุกท่าน โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปของผมมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตัวผมเองก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ